สวัสดีครับท่านผู้ชม เอาวันนี้เดี๋ยวผมจะทำปลาส้มปลาสวายดูนะครับเด้อ เดี๋ยวเอาปลาก่อนนะครับ หลังจากเราแช่ปลาสวายแล้วเราก็มาชั่งนะครับเด้อกะเอา นี่12กิโลพอดีนะครับเด้อ12กิโลพอดี ตะกร้าหนัก7ขีด บวกลบก็ประมาณ11กิโล11กิโล3ขีดนะครับผม11กิโล3ขีด ครั้งที่แล้วผม ไม่ได้บอกว่า เป็นปลาสวายนะครับ บอกแต่ว่าวิธีการทำปลาส้มแต่ไม่ได้บอกปลาสวายผมลืมไป ผมไม่ได้คิดว่าจะทำคลิป ให้คนติดตามนะครับทีนี้คนติดตามมาผมก็เลยต้อง บอกที่นี่เอาเรามา ดูเกลือครับอันนี้จะ อันนี้1ขีดกว่าๆเกลือ อันนี้ผมจะใส่ประมาณ18ยุบ18 17ยุบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 18 18 2ทีนะครับ อันนี้ใส่ไปแล้วทีนึง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 17ผมจะใส่ส่วนมากผมจะกะเอา17คูณ2นะครับ ประมาณเกลือประมาณ5ขีดกว่าๆไม่ถึง6ขีดนะครับเด้อเพราะว่าเกลือมันจะแห้ง ปลา11โลนะปลา11โล4ขีด นะครับเอ้ย11โล3ขีด ใส่เกลือประมาณ6ขีด เข้าใจนะครับเนาะ เกลือเนี่ยเกลือแห้งอันนี้เกลือแห้งครับเกลือประมาณ6ขีดไม่ถึง6ขีดดีหรอก5ขีดกว่าๆทีนี้มาผสมกัน นะครับ ท่านผู้ชมจะได้เข้าใจนะครับเด้อใส่เกลือนี่ไปอันนี้ใส่ไปแล้วครึ่งนึงอันนี้เหลือครึ่งนึงนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ประมาณขีดนึงนะครับ เกลือเนาะ ประมาณไม่เกิน6ขีดนะครับเด้อเพราะว่าเกลือมันแห้งถ้าเกลือเปียกมันจะหนักกว่านี้ ผมกะจากน้ำหนักไม่ได้นะครับผมจะกะจากยุบเอา คือ ถ้า ถ้าเป็นประมาณ14 เอ้ย 12 กิโล 11 กิโลกว่าๆเนี่ยผมจะใช้ประมาณ 17 ยุบ2ข้างนะครับ 17 ยุบก็คือ 17 ขนาดนี้นี่ นั่นนี่17 ข้างใส่เลยเพราะว่าผมกะไม่ได้ว่า บางทีเกลือมันเปียกนะครับเกลือมันเปียกแล้วมันจะหนัก มันไม่เหมือนเกลือแห้ง ที่เนี่ยน้ำซาวเขานี่เด้อครับเด้อ เอาแต่น้ำใต้ๆก้นๆมันนะครับแล้วก็เราเอาแต่บนนัวๆมัน อันที่มันจางๆก็เททิ้งเพราะว่าถ้าเราใส่น้ำขาวมากมันจะแฉะนะครับที่นี่ใส่น้ำขาว ใส่น้ำขาว ใส่น้ำขาวสักนิดนึงนะครับพอที่นี่ ถ้าใส่มากเกินไปจะแฉะแล้วก็อย่าลืมถุงมือ ถุงมือ ทีนี้เดี๋ยวฝากไม้ทั้งนิดนึงนะครับเด้อ คลิปต่อไปจะไม่ค่อยพูดเท่าไรแล้วครับเพราะว่าเหนื่อยเป็นไข้ได้ครับ ไม่ค่อยสบาย ก็มีท่านผู้ชมนะครับว่าโอ้ พูดหลายแท้ว่ะไม่เป็นไรครับ ถ้าคิดว่าผมพูดมากก็ ท่านก็ไม่ต้องตามก็ได้เด้อเหนื่อย ครับ อันนี้ใส่ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ที่นี่กระเทียมนะครับเด้อกระเทียมบดโขลกละเอียดกันนี่ โขลกพอละเอียดละเอียดหยาบๆกันนี่เด้อครับกระเทียม4 ขีดจดเอาไว้เด้อครับกระเทียม4 ขีด ปลา11 โลปลา11 โล3ใส่กระเทียม4 ขีดถึง5 ขีดนะครับ ถ้าอยากให้เปรี้ยวช้าๆหน่อยก็ใส่ประมาณ3 ขีดกว่าๆก็ได้ นะครับเนาะถ้าจะได้รู้ ที่นี่ ถ้ารู้แล้วก็สามารถเอาไปประกอบอาชีพได้เด้อครับเด้อ นี่ผมขอใส่เอี่ยมนิดนึง ด่วนหลายรองเท้าก็ไม่ใส่นี่ โอเคจบเด้อเดี๋ยวผมไม่พูดนะนะครับทีนี้ก็ย้อนน้ำตาล ทรายแดงนะครับ นิดนึง พอ น้ำตาลก็ประมาณขีดนึงครับ ผงชูรสนิดนึงผงชูรสก็ประมาณขีดนึงอันนี้ผมใส่ประมาณครึ่งขีดใส่2 ทีนะครับเด้อ ผมจะใส่ประมาณ2 ทีแล้วก็ตี ขั้นตอนตีเกลือตีแกง เวลาก็เร็วเร็ว โอ้ยเนาะ ขั้นตอนตีเกลือก็คนเนี่ยครับคน เมื่อก่อนมันเทคโนโลยีมันไม่มี ไม่ได้ซื้ออะไรมานะครับเอาแค่นี้พอ ก็คนไปนานๆนะครับ คนประมาณ10 นาที เดี๋ยวผม stop ก่อนให้ผมคนก่อนทั่วเวลามันจะกินเร็วเกินไปครับ คนไปแล้วทีนึงนะครับทีนี้ก็ใส่ เกลือ ใส่เกลือใหม่เกลือครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สองก็17ยุบครั้งแรกก็17ยุบนะครับ ทีนี้ก็ใส่น้ำตาลอีกครึ่งนึงครึ่งนึงก็ประมาณสักครึ่งขีด พอครึ่งขีดเราใส่ไปแล้วที่แรกนะครับเด้อ พอ ผมยืดสักหน่อยนึงไม่ต้องถึงครึ่งขีดดอกเอาสักหน่อยนึงพอครับพอเราหยดน้ำตาลไปแล้วนะครับเด้อ พอแค่นี้ แค่นี้พอเด้อครับพอเลยทีนี้ อันนี้เราก็ตีทีนี้ พอตีได้ไปประมาณก็จะได้ใส่ข้าวนะครับเด้อ ตีประมาณสัก ตีเกลือนี่ประมาณ10 นาทีนะครับ เดี๋ยวผม stop ก่อนนึง โอ้เวลามันเดินเร็วแท้ๆ stop แป๊บนึงนะครับเด้อโอเคทีนี้ตีนานแล้วครับประมาณ10 นาทีแล้วครับ ต้องตีนานๆนะครับเด้อเพื่อให้เกลือมันเข้าเนื้อนะครับเด้อ ตีแป๊บเดียวมันไม่เข้าเนื้อดอก ได้แล้วครับที่นี่ เพราะว่า เนื้อมันหนาเด้อครับต้องตีให้เข้าเนื้อเด้อครับเด้อ ปลาสวายนี่ปลาสวาย ผมก็ลืมบอกไปว่า โพสต์มานานแล้วเนาะเดือนกันยาเนาะ เลยทำให้ดูใหม่เลยครับ ตีประมาณ10 นาที พอที่นี่ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ข้าวลงไปครับ ครับข้าวสวยนะครับเด้อ เจ็บหลัง เจ็บหลังดาเจ็บหน้าอกดา เป็นลมเป็นแรงเนี่ยเจ็บเลยเนี่ยมีคนอยู่ได้ เอาได้แล้วที่นี่ครับ ได้แล้วเด้อ เราตีได้ที่แล้วเราก็ เอาไปแช่เอาไปใส่ ไอ้กระติกนะครับเด้อ ผักนิดนึงอันนี้กี่นาทีแล้วโอ้ยเร็วเถอะ โอเคครับที่นี่ได้แล้วเด้อที่นี่ ได้ยินไหมน้อ ไม่ก็เนาะเพิ่งซื้อมาก็ ลำบากไปเถอะ ตีได้ที่แล้วเด้อครับที่นี่ แล้วก็จัดเรียงใส่กระติกเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ เสียที่ตรงตีนานๆก็พอให้มันเข้าเกลือนะครับเด้อ ตีนานๆมันจะได้เข้าเกลือมันจะได้ไม่เสียปลาได้ไม่เสีย ถ้าปลาไม่ถึงเกลือมันก็จะเน่านะครับ เดี๋ยวใส่แป๊บนึง เดี๋ยวพักแล้วสต็อปแป๊บนึง เห็นนะครับเกือบเสร็จก็คือ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง ท่านผู้ชมจะได้เข้าใจ เวลาใส่เป็นชั้นเป็นชั้นก็กดไปแน่นๆเลยเด้อครับกดแน่นๆกันนี่ อย่าให้อากาศมันอยู่ข้างใน <coughs> มันจะได้ไม่เสียนะครับ ตอนนี้ได้ข่าวภาคใต้น้ำท่วมแล้วโอ้ยเนาะ ลำบากประเทศไทยเนี่ย แล้วครับเสร็จแล้วครับเนี่ย เขาที่นี้ก็ใส่ลงไปแล้วก็กด2 วันก็เปรี้ยวแล้วครับ2 วัน ลองทำดูเด้อลองทำขาย ปลาจีนก็ทำคือกันนะครับเด้อ ปลาจีนกดแน่นๆแบบนี้ อ้าว ตั้งนาทีแล้ว11 นาทีโอเค นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับเห็นไหม เนี่ยกดแน่นๆกันนี่ กดแน่นๆอย่าให้มันมีอากาศนะครับเด้ออย่าให้มันมีอากาศ อยู่ข้างในมันจะเสีย ครับกดแล้วเราก็ใส่กระติก นะฮะถ้าทำใส่ถุงก็ใส่ถุงก็ได้นะครับ ขอบคุณนะครับเด้อ ที่นี่ ต่อไปจะไม่ค่อยได้พูดเท่าไรนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะ บางคนเขาก็ไม่ได้ชอบนะครับโอ้เนาะ ที่นี่ก็ เซตนะครับเด้อ นี่แหละครับ ปลาส้มทำไม่ยากนะครับวิธีหั่นผมก็บอกแล้วนะครับบอกแล้วนี่เราก็ใส่ ปิด เสร็จแล้วทิ้งไว้2 วันนะครับ2 วันก็เอาไปทอดขายได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครจะขายสดก็แล้วแต่ บางคนเขาก็ใส่ดินประสิวนะทำให้มันแดงๆแต่ว่าผมจะไม่ใส่ ผมจะใส่ทำแค่นี้ใส่แต่พอเครื่องแบบนี้พอเสร็จแล้วเราก็เอาไปทอดขายนะครับทำขายแบบนี้ไม่ต้องไปใส่สารกันบูดอะไรดอกเด้อครับเด้อ ฝากดาฝากกดติดตามดาฝากกดแชร์กดไลค์เด้อครับเด้อแชร์ไปท่านก็ได้บุญนะครับให้คนอื่นรู้ พอรู้แล้วเขาไปทำมันมีผลประโยชน์เดี๋ยวปีหน้าครับปี54ผมอาจจะเปิดสอน นะครับแต่ก็คงจะมีค่าใช้จ่ายเพราะมันจะมี ท่านต้องอยู่กับผม1 คืนก็2 วัน ดูตั้งแต่แรกจนทางขายนะครับท่านถึงจะดู หั่นปลาก็ต้องทำทุกชนิดนะครับ ทำหลายๆอย่าง ผมจะบอกจะทีละอย่างละอย่างอย่างท่านจะเข้าใจ คนที่ตามใหม่ก็จะได้ตามไปรู้ตามไปเห็นนะครับ คนที่ อยากทำอาชีพก็ มาสมัครได้ แต่ไม่ต้องเรียกผมอาจารย์เดิมมันคือจะเฒ่านะครับ แต่ก็เฒ่านั่นแหละ <laughs> เอาโอเคนะครับ ขอบคุณอะไรที่ไม่พูดมากนะครับ โอ้ขอบคุณหลายด้วยครับที่ติดตามนะครับเด้อแล้วก็คือความรู้ก็ท่านดูไปท่านก็ทำไป สังเกตดูท่านไม่ต้องมาเรียนกับผมก็ได้ ไม่มีสูตรซับซ้อนครับมีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรปิดบังเลย ครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมเด้อครับครับเด้ออุ้ยพูดภาษาโคราชตกตกผิดผิดถูกถูก